สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูขนมไทยโบราณที่หาทานได้ยากอีกเมนูหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเมนูขนมงาทอดไส้ถั่วดำครับ ตัวแป้งนะครับ ด้านนอกจะมีความกรอบ ด้านในจะมีความนุ่มหนึบนะครับ แล้วก็งาขาวงาดำที่เราเอาไปคลุกนะครับ จะทำให้มันมีความหอมนะครับ แล้วไส้ด้านในนะครับ จะเป็นไส้ถั่วดำที่เรากวนเองนะครับ มีความหวานมันกำลังดีเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเทคนิคแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ เป็นแป้งข้าวเหนียวนะครับ สองร้อยยี่สิบ กรัม แป้งข้าวเจ้า สามสิบ กรัม กะทิ ห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำร้อนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ผงฟู หนึ่งช้อนชา เกลือ ครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะครับ งาขาวกับงาดำนะครับ ใช้งาขาว สองส่วนนะครับ งาดำ หนึ่งส่วนนะครับ ต่อไปในส่วนในส่วนของถั่วกวนนะครับ ถั่วกวนเราใช้ถั่วดำนะครับ แช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับ หรืออย่างต่ำ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นเกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา น้ำตาลทราย สองร้อย กรัม กะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูวิธีการต้มถั่วกันนะครับ ตั้งน้ำให้ร้อนนะครับ นำถั่วลงไปต้มเลยนะครับ พอน้ำเดือดนะครับ จะมีฟองลอยขึ้นมานะครับ เราช้อนฟองออกก่อนนะครับ ต้มไปเรื่อยๆจนถั่วสุกเลยนะครับ สังเกตว่าน้ำจะงวดลงไปเกือบแห้งเลยนะครับ เราลองเอามาเช็คดูนะครับ เราตักถั่วมาแล้วลองบี้ดูนะครับ ถ้าบี้แล้วเละแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาปั่นถั่วกวนกันนะครับ เติมน้ำกะทิลงไปนะครับ จากนั้นเราก็นำถั่วดำใส่ลงไปเลยครับ วิธีนี้ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นเราสามารถใช้ตำได้นะครับ แล้วก็ค่อยๆเติมน้ำกะทิลงไปนะครับ เราจะปั่นให้ถั่วเนี่ยละเอียดเลยนะครับ เป็นอันใช้ได้นะครับ จากนั้นเราตักถั่วที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ มาใส่ลงในกระทะเลยนะครับ ต่อไปเราจะมากวนไส้กันนะครับ เปิดไฟอ่อนๆนะครับ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆนะครับ กวนจนถั่วเนี่ยมันเริ่มแห้งนะครับ พอเริ่มแห้งแล้วนะครับ เราเติมน้ำตาลทราย เกลือลงไปนะครับ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ พอเราใส่น้ำตาลกับเกลือลงไปนะครับ ไส้มันก็จะแฉะอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมันละลายนะครับ เราก็ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ กวนไปเรื่อยๆเลยครับ จนไส้เนี่ยแห้งเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เริ่มแห้งแล้วนะครับ เราก็กวนไปนะครับ จนไส้เนี่ยไม่ติดกระทะก็เป็นอันใช้ได้นะครับ เราต้องกวนตลอดนะครับ ห้ามหยุดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไส้จะไหม้นะครับ นี่นะฮะ เป็นแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาผสมแป้งนะครับ ใช้แป้งข้าวเหนียวนะครับ สองร้อยยี่สิบ กรัม ตามด้วยแป้งข้าวเจ้านะครับ สามสิบ กรัม ใส่ผงฟูนะครับ แล้วก็น้ำตาลทราย เกลือ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็เติมน้ำร้อนลงไปนะครับ ค่อยๆเติมไปทีละนิดนะครับ เติมแล้วเราก็ใช้ไม้พายนะครับ คนเกลี่ยเกลี่ยให้น้ำร้อนเนี่ยมันโดนแป้งทั่วๆกันนะครับ แบบนี้นะครับ ค่อยๆเติมไปทีละน้อยนะครับ จนครบนะครับ พอใส่น้ำร้อนเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ไม้พายนะครับ คนคนคนนะครับ พออ่าเริ่มเย็นแล้วนะครับ เราก็ใช้มือขยำเลยนะครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำกะทิลงไปนะครับ แล้วก็นี่นะครับ นวดไปเรื่อยๆจนแป้งเนี่ยจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาห่อไส้กันนะครับ ปั้นไส้ถั่วแดงเป็นก้อนกลมๆนะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ หนึ่งหยิบมือนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะปั้นขนาดเล็กหรือใหญ่ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับ เราผสมงาขาวกับงาดำให้เข้ากันนะครับ เวลาเราไปกลิ้งเนี่ยมันก็จะได้สีสวยๆนะครับ ใครจะใช้งาขาวอย่างเดียวหรืองาดำอย่างเดียวก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็ปั้นแป้งให้กลมๆนะครับ ให้ใหญ่กว่าไส้สักเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็แผ่ออกนะครับ เอาไส้ไปวางตรงกลางแล้วเราก็หุ้มแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็กลิ้งๆนะครับ ให้มันเป็นรูปวงกลมนะครับ ไม่ต้องกลิ้งแน่นนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปทอดเนี่ย เดี๋ยวมันจะทำให้ระเบิดนะครับ ให้มันมีพื้นที่อยู่ข้างในสักเล็กน้อยเพื่อที่เวลามันโดนความร้อนแล้วมันจะได้ขยายตัวได้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เอาไปคลุกกับงาขาวงาดำแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะครับ นี่นะครับ เวลาคลุกงาขาวกับงาดำสีสันมันออกมาก็จะสวยงามนะครับ พอทำครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมกระทะทอดนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ เปิดไฟกลางๆนะครับ ค่อนไปทางอ่อนเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เอาขนมงาเราลงไปทอดเลยนะครับ ตอนทอดเราก็พยายามกลิ้งไปกลิ้งมานะครับ เพื่อที่มันจะได้สุกเหลืองทั่วกันนะครับ พยายามใช้ไฟอ่อน ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับ อย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะครับ มันอาจจะระเบิดได้นะครับ เราก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับ จนขนมงาของเราเนี่ยเป็นสีเหลืองสวยนะครับ งาที่มันหลุดออกก็ช้อนออกนะครับ ไม่ต้องปล่อยไว้เดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ แบบนี้นะครับ ทอดกลิ้งไปกลิ้งมานะครับ พอมันสีเหลืองสวยแล้วเราก็ยกขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขนมงานะครับ ด้านนอกจะกรอบนะครับ แป้งด้านในก็ยังจะเหนียวนุ่มอยู่นะครับ ไส้ข้างในก็จะมีความหวานมันกำลังดีเลยนะครับ ขนมนี้มีความหอมนะครับ เวลาเราเคี้ยวไปโดนงาขาวกับงาดำที่มันทอดแล้วเนี่ยครับ มีมันจะทำให้มีความหอมมากเลยนะครับ แล้วก็ไส้ข้างในนี้นะครับ ก็จะได้ความหอมของถั่วดำที่เราเอาไปกวนนะครับ เมนูนี้ทำไม่ยากนะครับ เป็นขนมไทยโบราณที่ไม่ค่อยจะมีขายแล้วนะครับ ถ้าใครอยากทานนี่ลองมาต้องมาทำทานเองนะครับ นี่นะครับ ไส้ถั่วดำนะครับ เรากวนครั้งหนึ่งเราสามารถไปทำขนมได้หลายอย่างเลยนะครับ เก็บแช่ไว้ในตู้เย็นก็ได้นะครับ เวลาเราจะทำเราก็เอาออกมาตั้งอุณหภูมิห้องสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นไส้ขนมได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ อร่อยนะครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับ แล้วก็ตัวไส้ก็หวานมันกำลังดีเลยนะครับ เพื่อนๆลองทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ